สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่เกม Hustle Castle นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพูดคุย วันนี้ก็คือกิจกรรมEastern Castle ก็คือกิจกรรมล่า rune แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับ rune ก่อน rune สำคัญยังไง มาดูกัน rune เป็นไอเทมที่ใช้กับไอเทมสวมใส่ของเรา แต่ละชนิดก็จะส่งผลแตกต่างออกไป แต่ที่แน่ๆคือมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้ดีขึ้น อย่างสมมติแหวนเนี่ยเดิมทีไม่มีเอฟเฟกต์ ใช่ไหมพอเราใส่ rune เข้าไป มันก็จะมีเอฟเฟกต์ แบบนี้ ทีนี้เรามาดูกรณีที่ไอเทมสวมใส่มีเอฟเฟกต์อยู่แล้ว แล้วเอฟเฟกต์จะดีขึ้นไหม ดูกัน ตัวอย่างไอเทม ชุดนักเวทชุดนี้คือบอกว่าเมื่อพันธมิตรฝ่ายเราตาย1ตัว จะลด cooldown ให้กับ อาวุธของนักเวทเนี่ย 1.7 วิ มีเงื่อนไขด้วยว่าจะไม่ทำงาน ในกรณีที่เป็นพันธมิตรที่มาจากการ summon ก็คือถึงกรณีที่ artifact เนี่ยมันอัญเชิญพวกนักบวชมา heal หรือว่าอัญเชิญนักธนูมาช่วยยิงเงี้ย ไอ้พวกที่อัญเชิญมาถ้าเกิดมันตายเนี่ย เอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงาน ทีนี้ผมจะใส่ rune เข้าไปเอฟเฟกต์เขาก็จะเปลี่ยนเป็นเมื่อพันธมิตรฝ่ายเราตาย1ตัว หรือศัตรูตาย1ตัวเราก็จะทำให้ cooldown ลดลงเนี่ย2วิ ดีกว่าเดิมแน่นอน ทีนี้เราก็ต้องมารู้วิธีหา rune กันละ rune เราจะได้จากไหน rune เราจะได้จากกล่องนี้ พวกกล่องเนี้ย กล่อง reward กล่อง reward ได้มายังไง ก็ได้จากการสะสมการ์ด สะสมการ์ดให้ได้1แถว 1แถวเราจะเรียกว่า1 collection พอเราครบแล้วเนี่ย5ใบ เราก็จะเปิดได้1กล่อง แล้วใน1กล่องเนี่ยก็จะสุ่มออกมาไอเทมพวกเนี้ย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมี rune ด้วย ไม่ได้แปลว่าจะได้ rune ทุกกล่องนะ จะสุ่มได้ เมื่อ rune แบ่งเป็น3สายแน่นอนที่มาของการ์ดแต่ละสายก็ได้มาไม่เหมือนกัน สายแท้ง จะได้จากการตีปราสาทคนอื่น ได้จากการชนะใน arena ได้จากการชนะใน clan war สำหรับสายนักธนูการ์ดได้มาจากไหนบ้าง 1. ได้มาจาก ตีกอบบิน รายวันเสากอบบินที่มาให้ตีทีละ10เสา 2 ได้มาจากการ ลงเกมเบ แล้วก็ 3 ได้จากเกาะอีเวนต์พิเศษที่อยู่ทางซ้ายมือนี่ เห็นไหม reward card การ์ดตรงนี้ก็คือการ์ดของเซตนักธนูนั่นแหละ แล้วก็ สุดท้ายก็ได้จาก dungeon มั้ง ของนักธนูก็จะได้จากการลง dungeon สำหรับคนที่โทน9ขึ้นไปก็จะเล่นโหมดนั้นได้ สำหรับนักเวทได้จากการส่งของให้เพื่อน ทำแล้วก็รับของจากเพื่อน ซื้อเพชรใน store ทำภารกิจรายวัน Daily Quest นะ แล้วก็จากป่าดำ โหมดป่าดำพอต้า Quest ตรงนี้ก็จะมีกล่องโบนัสสำหรับคนที่สะสม Collection ได้กล่อง อันล่างสุดเลยเนี่ยสำหรับสายนักเวท แถวใดแถวหนึ่งก็ได้ ต่อไปก็นักธนูแถวใดแถวหนึ่ง นักรบแถวใดแถวหนึ่ง อันนี้นักธนูนักเวท3แถว ก็จะได้กล่องพวกนี้นะ พอครบ9แถวก็จะได้กล่องนี้ นี่ก็คืออีกกิจกรรมหนึ่งที่จะทำให้เราได้รางวัลเพิ่มขึ้น นอกจากนั้นสำหรับคนที่เปิด Collection ครบ 100 ครั้ง ข้างบนเห็นไหม Main Reward คนที่ทำเปิด Collection ได้ครบ 100 กล่อง 100 ครั้งเนี่ย จะได้ Artifact ขึ้นมา 1 อัน Magic Lamp แล้วก็สำหรับคนที่เติม Gold Scarab ก็จะได้กล่องนี้ขึ้นมาอีก Reward Chest ตัวนี้ก็คือจะมี Legendary Item 2 ชิ้น Epic Item 1 ชิ้น และ Item 1 ชิ้น ทีนี้เรามาดูกันว่า Magic Lamp ตะเกียงวิเศษเนี้ยทำอะไรได้บ้าง ตะเกียงวิเศษนี้เขาบอกว่าเขาจะเชิญยักษ์ผู้วิเศษจินนี่ ขึ้นมาให้พรเราแบบสุ่มได้ 3 ข้อแล้วจินนี่เขาก็จะหายไป พอผมเลื่อนดูผมถึงเข้าใจว่าอ๋อจินนี่เขามีพรหลายข้อแต่จะให้เราแบบสุ่ม 3 ข้อ งั้นเรามาดูกันว่าจินนี่ทำอะไรได้บ้าง จินนี่มีความสามารถข้อแรกก็คือชุบชีวิตเพื่อนเราได้ 1 คนพันธมิตรนะ ฝ่ายเราได้ 1 คนด้วยเลือด 30,000 จินนี่ stun ศัตรูแบบสุ่มได้ 3 คน เป็นเวลา 3.2 วิ จินนี่สามารถสาปแท้งฝ่ายตรงข้ามได้ 1 คนเป็นเวลา 3 วิ และแท้งตราบใดที่ถูกจินนี่สาปจะเป็นอมตะโจมตีไม่ได้ ไม่เป็นเป้าการโจมตี แล้วก็ ability ไม่ทำงาน จินนี่สามารถที่จะลด cooldown artifact ให้กับพันธมิตรฝ่ายเราได้ 3 คนเป็นเวลา 4.2 วิ จินนี่สามารถที่จะเพิ่ม cooldown ให้ศัตรูแบบสุ่ม 3 คน เป็น cooldown ของ artifact นะ เพิ่ม cooldown ให้ artifact ศัตรู 3 คน แบบสุ่มเป็นเวลา 3.5 วิ จินนี่สามารถที่จะลด Max HP ศัตรูแบบสุ่มได้ 3 คน คนละ 35,000 เป็นเวลา 5 วิ แล้วก็ข้อหนึ่งจินนี่มีความสามารถในการลดเกราะศัตรูแบบสุ่ม 45% เป็นเวลา 6 วิ แล้วก็ dis effect ของเกราะด้วยเป็นเวลา 6 วิ ข้อต่อไปก็คือจินนี่สามารถที่จะอัญเชิญแอปปี้ที่มีเลือด 104,160 โดยมีความสามารถฮิวเลือดได้ 8,200 ต่อวิ เป็นเวลา 10 วิ แล้วข้อสุดท้ายจินนี่สามารถที่จะอัญเชิญแอปปี้ที่มีเลือด 104,160 เนี่ย โดยมีความสามารถในการโจมตี 20,000 ต่อ 20,000 ทุกๆ 2.4 วิ ค่า stat ต่างๆ เนี่ยขึ้นอยู่กับเลเวลของ Artifact ซึ่งตอนนี้ผมอธิบายเกี่ยวกับ Artifact Level 90-100 ดังนั้นถ้าเกิดเป็น Artifact ที่มีเลเวลต่ำกว่านี้ลงไปก็น่าจะมีค่าที่ต่ำลงไปด้วย แล้วกิจกรรมนี้มีอะไรให้ล่าอีกสำหรับสาย ranking นะฮะ สาย ranking คือคนที่แบบขยันเล่นมากๆ เห็นไหม นี่เพิ่งมาวันแรกที่ 1 เปิดไปแล้ว 446 collection คนที่อยู่ได้ที่ 1 เนี่ย ที่ 1 เขาจะมีอันดับอยู่ ที่ 1 ก็คือจะได้ gem แดง แล้วก็ได้ diamond อีก 4,000 แล้วก็จะมีระดับไล่ๆลงไป แต่ละโทนก็จะมีระดับของเขา มีเลเวลของเขา นี่ก็คือนักล่าสมบัติอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ผม ดูวิดีโอทุกๆ 2 ชั่วโมง ได้การ์ดแบบสุ่ม 3 ใบ เติมเพชร 499 ได้การ์ดแบบสุ่ม 15 ใบ เติมเพชร 1,499 แบบจะได้การ์ดแบบสุ่มมา 50 ใบ ส่วนของคนที่เติมนี้ Scarab เห็นไหม มันจะมี Silver กับ Gold Silver กับ Gold แตกต่างกันยังไงมาดูกัน Silver คุณจะได้แค่ฉากหลัง 350 นะสำหรับ Android iOS ผมจำไม่ได้ไม่รู้ แล้วก็จะได้การ์ดแบบสุ่ม 15 ใบ ได้Weapon คืออาวุธของ Arena 1 ชิ้นเป็น Legendary ได้แต้ม Arena 6,000 ได้ไอเทมไว้ craft แรม่วง Epic Item เนี่ย 20 ชิ้น ได้พรีเมียมมา 15 วัน ได้ Legendary แบบ Random Item 1 อัน ได้เพชร 1,500 เม็ด ได้สะพาน brick สะพานข้างหน้าปราสาทเรา 1 อัน เป็น skin ปราสาท แล้วก็ได้กอบบิน 15 วัน ทีนี้ถ้าเกิดเป็นโกล่ะ เติมเพิ่มอีกเท่าหนึ่งเป็น 675 บาท จะได้อะไร เหมือนเดิม ได้ฉากหลัง เพิ่มขึ้นมาคือพายุทะเลทราย ต่อด้วยเซตการ์ดเอาไปเลย 10 เซต คือครบเซตอะ10 เซต แล้วก็ได้การ์ดเพิ่มขึ้นมาอีกแบบสุ่มอีก 90 ใบ แล้วก็ได้เกราะของ Arena เพิ่มอีก 1 ชิ้น เป็น Legendary ได้การ์ดเพิ่มอีก 25 ใบแบบสุ่มของเดิม 15 อันนี้เหมือนเดิม ได้อาวุธของ Arena 1 ชิ้น นี่ อันนี้เพิ่มขึ้นมาแต้มจาก Arena เดิมที 6,000 เพิ่มเป็น 12,000 แร่ม่วง Purple Shade จากเดิม 20 เป็น 40 Premium Account จากของ Silver จาก 15 วันเป็น 25 วัน แล้วก็ Legendary Item จาก 1 ชิ้นเป็น 2 ชิ้น Diamond เพชรจาก 1,500 เม็ดเป็น 2,500 เม็ด สะพานได้เหมือนเดิม แล้วก็ Goblin จาก 15 วันเป็น 25 วัน สำหรับกิจกรรมนี้มาดูข้างล่างนี่ อยู่ตรงนี้ในแผนที่ Eastern Hustle จะมีเกาะให้เราเป็นเกาะพิเศษเป็นเกาะกิจกรรม จะมีป้อมต่างๆ ถ้าเกิดเราเข้าไปตีแล้วเราชนะเราจะได้ reward มาเห็นกล่องสีน้ำเงินข้างล่างไหมมุมซ้ายล่าง กล่องพวกนี้ก็จะมีรางวัลต่างๆ reward ก็คือเป็นการ์ดสุ่มได้การ์ดของสายนักธนู แล้วก็มี skin ของนักเวท skin Orc skin Mage skin Tank skin Crossbow skin ของชุด Archer skin ของ wand นักเวทอีกแล้ว แล้วก็ skin ของ Mage ทั้งนี้ในกล่องนี้ก็ยังมีพวกLegendary Item สำหรับคลิปนี้ก็ขออธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เอาเท่าที่ผมรู้และเข้าใจ แล้วก็คือหากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลย ถ้าเกิดผมตอบได้ผมจะตอบ ถ้าเกิดผมตอบไม่ได้ผมจะตอบว่าไม่รู้ แล้วก็สำหรับคนที่ล่ารูนเลเวล 100 มีเงื่อนไขเดียวที่ต้องทำให้ได้ ส่วนหนึ่งก็คือคุณต้องมีทหารที่มีเลเวล 88 อย่างน้อย 1 นายในปราสาท ส่วนเรื่องของ Legendary Item เลเวลของไอเทมที่เราจะได้นั้นก็คือจะได้ตามที่เรามีทหารเราเลเวลสูงสุดเท่าไหร่ ไอเทมที่เราได้ก็คือจะไม่เกินจากทหารที่เรามี สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ X-ray Mr. Smile